เป็นไง
สนุกไหมครับทุกคน
เป็นไง
ขอบคุณทุกคนมากที่มาให้กำลังใจกันแบบ เยอะขนาดนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเรามีเวลาไม่นานนะวันเนี้ย
คิดถึงนะ ไปไหนอ่ะ
ไปได้อย่าไปนะ
อย่าไปนะ
อย่าไปนะ
เอาพี่โจไปเก็บ
พี่เจอ
เราจะไม่ได้เจอกันอีกตั้งหลายวัน ใช่ไหม กี่วันอ่ะ
ไม่รู้
ครึ่งเดือนครึ่งเดือน
ไม่รู้อ่ะ
สิบห้าวัน
โอ้โห
จะลืมกันเปล่าอ่ะ
อุ้ย หลายวันอยู่นะทุกคนเราไม่ได้เจอกันอ่ะ
อย่าลืมกันนะ
อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืม
ได้เดี๋ยวมาไลฟ์
ได้เลย ทุกวัน
อ่ะ
ทุกวัน
คิวหนึ่งสู้ๆขอบคุณครับอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยตื่นเต้น
คิวหนึ่ง อุ้ยขอบ เราใกล้ใกล้จะเปิดกองกันแล้วใกล้จะเปิดกองกันแล้ว
เอ้ยตื่นเต้นด้วยสิ
เปิดกดดันไหม
อ่ะเป็นเจตนาเหรอครับ จะดีเหรอ
ก็เป็นอยู่
อ้าว ไม่เดี๋ยวต้องรอติดตามไงในในซีรีส์ไงว่าแบบเจตนาจะเป็นยังไง
เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ มองกล้องหน่อย
ห้องไหนอ่ะ
ฮะ ขอบคุณครับ
สิบหกได้
อะไร
เป็นแม่เป็นแม่เฟิร์สได้ไหม
อ๋อ
ใกล้กันใกล้ๆกัน
เฟิร์สสองขวบ
ฮะ
เฟิร์สแค่สองขวบเอง
เออสองขวบเอง จริง
จริงพี่เติ้ลสี่ขวบ
ฮะ
พี่เติ้ลห้าขวบ
ไหนน้องน้องเติ้ลเท่าไหร่อ้าว
น้องเบอร์สองใช่ไหม
อ่าน้องเติ้ลเท่าไหร่
น้องเติ้ลก็ต้องสามแหละ
เอาสามเป็นน้องได้ไงอ่ะ
เอาก็
เอา
เอา
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว ต้องเรียกพี่เติ้ลไง
เออ เรียกน้องเฟิร์สหน่อย
น้องเติ้ล
ไม่แต่เราใกล้เปิดกองแล้วแบบ
เปิดกองคืออะไร
ฝากทุกคนให้ให้เปิด
เปิดกล้องหรือเปล่า
เปิดเข้า เออใช่ เราใกล้เปิดกล้องแล้วอยากให้ทุกคนแบบ
ได้
ให้กำลังใจพวกเราด้วยกันตลอด
สู้ๆนะ
ทำได้อยู่แล้วเก่ง
โอ้ยสาธุครับ
โอ้ยโอ้ยอยากให้ทุกคนไปเล่นที่กองด้วย
นะ
ได้นะ
เป็นผี เป็นผีได้เปล่าเป็นผีได้เปล่า
เตรียมพร้อมละ
เป็นผีได้ปะ
เป็นผีเหรอพูดแต่จริงๆอะผีมีหลายตัวนะ
เอา
ในในเรื่องอะ
ผีรักเฟิร์สคนเดียวนะ
คืออะไรนะ
ผีรักเฟิร์ส
มีรับเพิดเขาว่าอย่างนี้แต่ว่า break breakdown เราออกละเรารู้แล้วว่าเราต้องถ่ายอะไรบ้างละตอนนี้
ได้
บอกหน่อย
บอกหน่อยเหรอ
อยากรู้ด้วย
บอกได้ไหมอ่ะ
ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่โดนปรับ
ไม่ได้ บอกไม่ได้
กับอันก็จะมาแล้ว
ใช่จีนกับมัน
อันโยที
จริงจะอ่านมายังใช่
ก็ใกล้แล้วนะ สิบหกสิบหกสิบหกนี้
ฝากเร็วฝากผลงานเร็ว
ฝากผลงานแล้วฝากผลงาน
ตอนแรกไง
ฮะ
ซีเห็นแล้ว
Secret Love
Secret Love ไง
อ้าวพี่จิน
สิบหกนี้
สิบโมงนี้
Secret Love
Secret Love
ช่องช่อง ดูที่ไหน
อะไรนะ ไม่ใจร้ายไม่ใจร้าย
ใจร้ายสุดๆ ไม่ในเรื่องในเรื่อง
แล้วตัวจริงอ่ะ
แล้วตัวจริงอ่ะ
ตัวจริงอ่ะ
ชีวิตจริง ชีวิตจริงเป็นไง
อ้าวช็อตช็อต
ชีวิตจริงเป็นคนดีเป็นคนดี
เออ
ไม่เคยดุไม่เคยตะคอก
จริง
ตะคอกตอนไหน
เอ้ยโอ้หลายตอน
อ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
แต่ว่าบางทีพี่เพื่อนชอบวีนอ่ะ วีนคือแบบว่าแบบเสียงเข้มอ่ะ
ใช่หรอ ใช่หรอ
พี่พี่วันนี้พี่เสียงตกร่องบ่อยมาก
เสียงตกลง
ดีนะไม่มีร้องเพลงวันนี้ไม่งั้นนี่ได้เลยครับ
เสียงตกลง
ครับผมครับที่หกนี้เราออนแล้ว Secret Love
ได้ที่
สิบเจ็ดเราก็มีกี่หมื่นฟ้า
อ่า
ว้าว
พี่เพนแล้ว
แต่ Secret Love ก็มี
Secret Love ก็มี Secret Love
เจ็ดก็มี
เจ้า
เวลากี่โมง
สองสามทุ่มถึงปะ
อ่ะอ่ะดูทำดูทำดูทำแม่
ผมรู้อยู่แล้ว
แม่
ผมแบบแกล้งเช็คพี่เติ้ลเฉย
อ๋อ
สองสองทุ่มครึ่ง
ๆนะได้ไหม
อ่ะเสียงเสียงเสียงตกลง
ใช่ไหม ได้ครับ
ดูได้ที่ไหน
สองทุ่มครึ่ง
พี่โจอยู่นู่น
สองทุ่มครึ่งครับ
พี่โจอยู่นู่น พี่โจอยู่นู่น
ได้
เย่ถูกด้วย
รอดรอดละรอดละ
ทุกวันอะไร
เอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
เอาล่ะ เอาล่ะเห็นไหมล่ะ บอกแล้วให้จำให้จำ
เอาอะไรอ่ะ เอา
เอาวินนี่ วินนี่
สิบเจ็ดวันอะไร
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่รู้ไม่รู้
เออ
สิบเอ็ดวะ
แล้วสิบหกวันอะไรล่ะ
วันนี้วันเสาร์
อ้าวพี่เติ้ลกินน้ำหน่อยไหม
ฮะสบายมากพี่สบายมาก
แหม
character ไง
สบาย
ยาอมต้อง
เอา
อ๋อ
เข้า
character ใคร
ใช่
พี่เติ้ลเสียงเหินมาก
เอาเร็ววันที่เท่าไหร่สิบหกอ่ะ
เอาเรามาถามอะไรเขาอะ
วันที่หกไง
วีนเลยอะ
วันอะไรวันอะไร
วันไหนนี่
สาว
วันเสาร์
วันเสาร์ใช
วันเสาร์วันอาทิตย์ครับ
่ วันเสาร์วันอาทิตย์
ใช
ได้ครับ
ได้ครับ
่ ที่แอปไหนที่แอปไหน
มือจี้เป็นดังเป็นคุณครูเลย
ที่แอป QU อะไร QU อะไรเพื่อน
เยอะๆตัดเย้
You You Story
yes
เก่ง
มี
มี react
มีครับ ใช่ไหม
react ลงทุกวันไหนเพื่อน
ไม่รู้
เอ้าเอ้ยเนยประกาศหรือยัง
ในแอปยังไม่บอก
เอายัง
ไม่มีแยะ
ถ้ายังไม่ถ่ายเลยจะเรียกได้ไงงง
ไม่มีโอ้ยเป็นอะไรเดี๋ยวเนี้ย
อย่าอมเลย
ยาอมต้องเข้า
ใช่มี react ด้วย
ได้ครับ
แล้วก็มีเบื้องหลังด้วย
อ่า
ลงใกล้ๆกัน
กี่ตอนกี่ตอน
อัน อันนี้มันดี
โอ้ยเติ้ล
แล้วกินน้ำไหม
อันนี้พูดได้ใช่ไหม
พูดได้แหละ
พูดได้แหละ
พูดได้แล้ว
แต่ว่ายังไม่บอกวัน
ได้ครับ อะไรนะ
เขาบอกหนูว่าโดดเด่นเลยอะ
พูดได้เลยเหรอ นั่นน่ะสิพูดอะไรอ่ะ
ไปกันต่อ
อย่าเพิ่งไป
พูดอีก
อะ
อย่าเพิ่งไป
ไปลอยกระทงกับใคร ไปลอยกระทงวันไหน
สิบห้าไง มี อ๋อ มันต้องมีคู่ลอยกระทงใช่ไหม
เราอาสาไหม
เขาว่างนะเขาว่างนะเธอ
แฟนคลับว่านะ
แล้วมองแต่น้องอะ
ฮะ
แล้วมองแต่น้องอะ
ไม่มอง
นั่นแน่กี่โมงกี่โมง
ถ่ายไว้อยู่
นี่ค่ะ
ไม่มีไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มีเลย
นี่ค่ะถ่ายค่ะ ฉันถ่ายวอล์กวีค่ะ
ได้ครับอ๋อเซลฟี่กันทุกคน
ทุกคนมันใกล้ๆแล้วอ่ะ
ได้
ใกล้อะไร ไม่เอาอย่าไป อย่าไป
ขอเทลฟี่ด้วยนะ
ปออย่าไปนะ
เฟิร์สอย่าไป พี่หายใจไม่ออก
เอาปีเตอร์ปีเตอร์
นี่ไงอ่าเซลฟี่กันนะครับทุกคน วิดีโอครับ จากทางไหนดีครับทางนี้ไหม
เห็นครบทุกคนไหม
วิดีโอครับ
ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะคะ
ฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์
อุ้ยโทรศัพท์เฟิร์สมีกล้องหลังด้วยอ่ะ
โทรศัพท์เฟิร์สมีกล้องหลังด้วยอ่ะ
โทรศัพท์เฟิร์สมีกล้องหลังแล้ว
เย้
One two three เย้เห็นไหมทุกคน
สวยไหมคะ สวยไหมคะอ๋ออ๋อมันจะขึ้นลำบากนะเธอ
เย้
ยังมายังไม่ถึง
save ก่อน save ก่อน save ก่อน
แล้วพี่พี่ฝั่งนู้น
อืมไม่หมด อย่าวีน
เออพี่พี่ฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นด้วย
เอาวันนี้ก่อน ได้ครับ
แล้วกดเจ็บเสียงดัง
มึงเป็นพี่โจอีกดอกพี่โจไม่ต้องทำงานเลยวันนี้มึงมึงทำอยู่คนเดียว
ใส่เปิดดูยังเลยเปิดปรับ
เสียงเหินโอ้โห
เท่มาก
ค่ะ ทายากเกิน
เย้
อ๋อวันนี้เสียงโอ้โอ้
เปิดระวังเกงเลยอัดหรือเปล่า
เรียบร้อย
แกดอก ได้ไหมจ๊ะ
อ่ะเปิดเลย
เอ้ยเสียงเป็นไร
หยอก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 โอ้แล้วเปิดกันจริงใช่ไหม
เปิดแล้วพี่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 เปิดแล้ว AirDrop เลย AirDrop เลย
ใช้ซัมซุง
ฮะ
ไม่ได้
ได้เหรอ
AirDrop อะไรเราลูก
AirDrop ลง X ลง X
ได้ครับ ทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะ
ไม่ไปได้เปล่า
bye bye นะ
เราได้เจอกันเมื่อไหร่อ่ะ
นั่นน่ะสิ
งอแงแล้ว เบบีไม่ไปได้เปล่า
ได้ครับ
baby ไม่ไปได้ไหม ไม่ไปได้ไหม
ไปได้เปล่า
โอ้เอาใจด้วย
ได้เดี๋ยวเลิกไลฟ์ไปบอก
เบบีส่งจบยังวันเนี้ย ส่งจบยัง
ส่งจุ๊บให้แฟนสาวยังลูก
อ๋อ ใช่
เออ
ใช่
หนูจะเอาเยลลี่ไปเก็บ
เบบอ๋อเหรอ
เติ้ลมาฝั่งนี้ด้วย
ลองที่เตอร์
baby
เบบีมาฝั่งนี้แล้วก็วนไป
และ
วนไป
นุ่นก่อนนุ่นก่อน baby baby มาเมียอายุสิบหกก่อนนุ่นเอานุ่นก่อน เอา bye bye แล้วเหรอ bye bye จุ๊บจุ๊บยัง
เติ้ลเติ้ลเติ้ลแฟนคิดถึงเติ้ลแฟนคิดถึงนะ
เออ bye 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 bye
คิดถึงนะ คิดถึงนะ
จุ๊บยัง จุ๊บยังเต้นโอ
จูบ้ยัง
จุ๊บยัง
คิดถึงแฟนเปล่า
จุ๊บยัง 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 bye bye นะ
ว้าอย่าดื้อนะลูก
เออ
อย่าดื้อนะ